สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับบ่าวหลางเช่นเคย
ดังมอเลยเนี่ยก็ก็
วันนี้ มาชมอาณาจักร เสี่ยยนต์นะครับ อาณาจักรเสี่ยยนต์ รถเยอะมากรถเกี่ยว ไมโครมาอยู่นะครับไมโครออกหน้างานทั้งสองคันนะครับ แจ็คการ์ตูน
เร็ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เทเลอร์นี้ก็ขายอยู่เด้อถ้าอยากได้ เทเลอร์ ยกดำ เดี๋ยวอย่าเพิ่งติดทำรายละเอียดก่อน ดูรถเกี่ยวคันใหม่ของเสี่ยยนต์เขานะครับ เพิ่งเอามาไม่ได้ยังไม่ได้รีวิวเลย ปากเท่าไหร่นี่ครับปากปากเท่าไหร่จ้านี่
สองสองเมตรแปดห้า
ปากสองเมตร แปดห้าสองเมตรแปดห้า ไทยเสียงยนต์การเกษตร ตู้ตู้ กี่ฟุตครับตู้
น่าจะห้าฟุตครึ่ง หกฟุตหกฟุต
เครื่องเป็น
จีโอ
เจ็ด อี หรือ เจ็ด ซี เจ็ด
โอแปดสี่
เจ โอ แปด ซี ดูร่องกระสอบนะ เนี่ยเสี่ยยนต์ครับ อาณาจักรเสี่ยยนต์นะครับรถเยอะมาก <laughs> อันนี้ลงศักดิ์ ลงศักดิ์ก็ยังไม่เคยรีวิว ดูเครื่องนะครับ เอช โอ เจ็ด ซี
ฝากล้างอะไรแต่งเห็ดใบทอเนี่ยนะ
เออ น่าจะได้
ใบทองงามนะ
น่าจะได้ทำ ปลายท่อใหม่นะ ไทยเสียง เดี๋ยวต้องดูตอนเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายทำให้ดู ดูตัวเดินนะครับ รูเลอร์เก้าตัวนะครับ แคเรียสองตัว โซ่ยังไม่ได้นับนะครับ รถรถเพิ่งบิ้วใหม่ปี น่าจะปีที่แล้วเนาะ ปีนี้จะทำแต่โซ่ แล้วก็ลงเกียวเลย ลงสั่งจะลงสั่งไหนได้ เฮ็ดอยู่บ่นี่ปีนี้
เป็นหยัง
ได้ซ้อมอยู่ว่าปีนี้ว่าแต่เนาะ
อันนี้เช็คเปลี่ยนแต่ไอ้นั่นเด้ไอ้ข้าวปิ้งยกคอ บ่ได้มีหยังบ่ได้มีหยังเฮ็ดเฮ็ดแต่แค่นั้นล่ะ
เครื่องก็คือเก่า
โซอัดใหม่ปีกายเด้
เครื่องยัง
เครื่องก็บ่ต้องเฮ็ดดอก
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เก่า
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือซุปีเนาะ
ปีที่แล้วปีที่แล้วโคตรออกเลยปีที่
หกหกสูบเปลี่ยนสองปอกเนาะบ่ได้เปลี่ยนหกปอก ใส่ได้อยู่ดอก
อืม เอาเป็นยังเช็คเอา
ปีหนึ่งเกี่ยวเขาอยู่ยี่สิบกว่ามื้อเนาะ เอาซ้ำมันได้ล่ะเฮ็ดเฮ็ดหลายเช็คหลายก็บ่เหลือดอกน้ำมันก็แพง เขาก็ถูกจักสิเกี่ยวเกี่ยวเขาปีนี้จักสิเกี่ยวอะไรจักบาท
เกี่ยวแพงกับมีคนอยากเกี่ยวน้ำดี
อืม เกี่ยวหาเสียเงินสิได้ขายของมะลิจ่ายค่าน้ำมันอยู่
เกี่ยวข้าวก็ยากพี่น้อง
เมื่อยเมื่อยอาชีพนี้
เกี่ยวข้าวก็ยากวิ่งดินก็เงินยังไม่ได้ครบอีก อาชีพยังนอนสบาย นอนอยู่ซื่อๆที่พี่น้อง <laughs> โอเคครับพี่น้องฝากอาณาจักรเสี่ยยนต์นะครับดูรถเยอะมาก รถเยอะนี่ยังเป็นหนี้อยู่ใช่ไหม
รถหลายหนี้หลาย
<laughs> รถไหลนี่ไหล รถเกี่ยวเข้าสองคัน แมคโครมาอยู่นะครับแมคโครไปหน้างานแล้ว
โคติดสาววลิต
โอเคครับพี่น้องฝากติดตาม YouTube บ่าวหลางสายซิ่งนะครับ ไว้ช่วงเกี่ยวเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับเด้อ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ